รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่หน่องจะหน้าตาเป็นยังไงนะ ต้องหล่อเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีแน่เลยอ่ะ
นี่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 ตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ฮะอะไรคะ
<laughs> เพ้ออะไร
อ้าวอันนี้เราเข้ารายการแล้วเหรอคะ
นี่รายการนะครับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าก็พบกับพวกเราสองคนอีกครั้งนะคะกับรายการ DIY Club แรงบันดาลใจสำหรับคนรักงาน DIY ค่ะ
ครับผม
วันนี้มีไอเดียอะไรมาเสนอคุณผู้ชมบ้างคะ
ก็มีอะไรอยู่จนเต็มโต๊ะเลยนะเป็นของที่อ่ามุกคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ
อ่าน้ำยาทาเล็บ ใช่จริงๆที่บ้านมุกเนี่ยจริงๆมีเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าซื้อแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เก็บไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้คือเราเอามาใช้ประโยชน์ต่อได้เหรอคะ
แล้วทำไมเก็บเอาไว้เฉยๆอ่ะ
เพราะว่าเราทาเสร็จแล้วเราก็เบื่อสีนี้แล้วเราก็เก็บเราก็ไม่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช้สีละครั้งเดียว
ใช่
แล้วก็ทิ้งเอาไว้
ใช่แล้วก็ทิ้งเอาไว้ไม่ค่อยได้ใช้
อืมเป็นปัญหาของสาวๆ ในยุคนี้มากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
น่าจะเป็น DIY ในการเอาสีที่มีหลากหลายเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ให้ มหัศจรรย์มาก
อืมมันทำทำอะไรได้บ้างคะพี่ฮู
อืม ก็นี่ไงแก้วที่หนูเพ้อฝันอยู่เนี่ย
อ๋ออันนี้ทำจาก
ลายสวยๆเหล่านี้น่ะ
สีทาเล็บเหรอคะ
ใช่พี่ทำขึ้นมาเองเลย
อ๋อจริงเหรอคะมันดูสวยมากเลยมันดูแบบว่าแล้วอย่างหนูจะทำได้ไหมคะ
ได้
มันทำยังไงบ้างคะ
<laughs> ไม่ยากไม่ยาก ดี ไอ วาย ครั้งนี้ก็คือการเพ้นแก้วเป็นลายหินอ่อนด้วยสีเพ้นเล็บนะครับผม
ค่ะ
มาดูกันเลยว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยอะอะไรชูให้ผู้ชมดูหน่อย
เป็นแก้วเปล่าเปล่าสีขาวเป่ล่า
ใช แก้วตัวนี้นะครับก็จะต้องเป็นแก้วเซรามิกนะครับผมที่มีผิวเรียบนะครับแล้วก็ เป็นสีขาว
อืม
เพราะว่าสีขาวเนี่ยจะขึ้นกับสีที่เราทำการ
ต่างๆได้มากใช่
ลงลวดลายได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นสีที่มันทึบๆทึมๆเข้มๆเนี่ยบางทีมันจะเห็นได้ไม่ชัดมากใช่สีขาวถือว่าสวยที่สุดในการทำตัวนี้นะครับ
ไม่ค่อยเห็นใช่ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์ต่อมาที่ที่ต้องใช้ก็คือ สีอ่าสีขอย้ำนิดนึงก็คือเป็นสีทาเล็บที่ตัดกับตัวชิ้นงานของเราชัดเจนอืมนะครับ
สี อืม
เลือกให้เป็นประเภทนั้น แล้วก็ต่อมาก็คือ อะไรนะอันนี้สาวๆต้องน่าจะรู้ว่ามันมาเป็นชุดคู่กัน
น้ำยาล้างเล็บ
ใช่น้ำยาล้างเล็บครับผม
ใช่
ตัวนี้นี่ สาวๆใช้ทำอะไร
สาวๆไว้ล้างเล็บค่ะ
ใช่ถูกต้อง
<laughs>
อันนี้ก็คือเอาไว้ล้างสีเหมือนกัน เวลาที่เราทำ
อ๋อ
ผลงานแล้วมันมีบางอย่างบางจุดที่มันดูไม่เรียบร้อยอ่าดูเลอะเลอะดูแบบต่างๆ
ดูเลอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
หรือบางทีเราทำแล้วมัน มันเลยไปที่ตัวขอบด้านบนที่เราใช้ปากทานเนี่ยเราก็สามารถใช้เช็ดทำความสะอาดให้สีมันหายไปได้นะครับ
อืม เช็ดได้
เก็บลวดลายต่างๆได้ ต่อมาก็คืออุปกรณ์
ต่อไปคือ
สำหรับ
อ่า
สร้างลวดลายบน ชิ้นงานของเรา ก็คือไม้อะไรก็ตามก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็นปลายแหลมหรือว่าลักษณะที่สามารถที่จะสร้างลวดลาย
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสร้างลวดลายได้ยังไงกับไม้เล็กๆ เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันอีกทีนึง
ได้
และสุดท้ายก็คือที่จะต้องมีเนาะนะครับ หรือ หรือไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าถ้ามีก็ดีมือจะได้ไม่เลอะ
อืมโอเคค่ะ
เพราะว่าบางทีเราเราจุ่มสีหรือทำงานพวกนี้มือเราจะเลอะตัวสีได้นะครับ
มันใช่
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาใส่สวม
ถุงมือกันดีกว่าค่ะ
ถุงมือ ป้องกันสีกันนิดนึงอ่า
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เราเตรียมถังภาชนะที่ ใส่น้ำนะครับ
ค่ะ
ภาชนะอันนี้แนะนำว่าให้เป็นภาชนะที่มีขนาดใหญ่กว่า
แก้ว
แก้วของเราพอสมควร เพราะเราต้องเอา แก้วตัวนี้จุ่มลงไปในน้ำ
อืม
ความลึกของน้ำก็ต้องพ้น ขอบของความสูงของภาชนะเราเหมือนกันเพราะเราต้องจุ่มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาอืม
ค่ะ
หลักการตัวนี้ก็คือเรา ความหนาแน่นของสีกับของน้ำเนี่ยมันมีความต่างกัน
อืม
เดี๋ยวลองหยดสาธิตได้เลย เดี๋ยวเราทำลายหินอ่อนก่อนแล้วกันนะครับเอาสักสีดำหรือสีอ่าคนละอันก็ได้ดำเทา
หินอ่อนก็ ดำเทา
เงินก็ได้ มีไหนอีกเอ่ยที่คล้ายๆ ตัวนู้นก็ได้ครับอ่า
อันนี้ ทองเหรอคะ
อ่าทองเงินก็ได้ แล้วก็มีตัว เงินตัวนู้นอีกตัวหนึ่งอ่า
โอเค
นี้เราเขย่าก่อนเนาะก่อนใช้ เขย่าให้สีมันเข้ากัน ทีนี้ขั้นตอนแรกเลย เราอาศัย เรื่องของความถ่วงจำเพาะของของเหลวนะครับที่มันต่างกันอย่างตัวนี้เป็น สี ทินเนอร์ใช่ไหมถ้าเราหยดลงไปในน้ำนะครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะหยดนี้ก่อน ได้ไหมเอ่ยปึ๊บ มองเห็นไหมครับ น้องมุกเห็นไหม
เห็นค่ะ
สีมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำเห็นไหม เราก็หยดไป เท่าที่เราอยากจะให้มันเกิดลวดลายค่ะเราก็เผื่อไว้ด้วยเพราะว่ามันจะมีสีอื่นที่เราอยากจะหยดเพิ่มเข้าอีกใช่ไหมอ่า
อ่า อืม
อันนี้เป็นเรื่องของ ไม่มีหลักในตัวอยู่ที่ความชอบของเราเท่านั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่า อ่ะมาช่วยพี่หยอดสีอะไรก็ได้นะคะ
ก็คือเราต้องไล่สีใช่ไหมคะ
ใช่หยดหยดไปเลยก็ได้อะ
อ๋อโอเค
หยดไปให้มันกระจายทั่ว อ่า
อืม
ได้อ่าพอละพอละ
ประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ทำที่เหลือแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่าปึ๊บเราก็จะหยดไปเป็นจุดๆค่ะ
อืม
คือรูปทรงของหินอ่อนเนี่ยมันไม่มีตายตัวเนาะมันอิสระ อ่า แล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากมันจะ มันจะเป็นทรงยังไงก็แล้วแต่มันอืมใส่ใส่เข้าไปก่อนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพอรู้ด้วยว่า เราจะให้มีกี่สีอะไรยังไงในนั้นอ่านะคะ
อืม
อ่าโอเคฟึบฟึบ อืม
คือเราก็ต้องดูพวก สีที่มันเข้ากันด้วยใช่ไหมคะ มันจะได้สวยหรือว่าแล้วแต่ความชอบเลย
ก็ ใช่ ก็สีตามที่เราต้องการค่ะอันนี้เราจะใช้สีทำเป็นเหมือนลายหินอ่อนเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สีขาวเทาดำอ่าใช่
อืม โทนโทนเดียวกันใช่ไหมคะ
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะ เอาไม้ตัวนี้นะครับมีประโยชน์ก็คือเราจะ สร้างลวดลายให้มันนิดนึง
อืม
จิ้มมันเข้าไป ให้มันแบบไม่เป็น ไม่เป็นกลมๆละหรือจะใช้วิธีเขย่านิดนึงก็ได้เพื่อให้สีมัน
คือวิธีการ อ่า
เคลื่อนไหวตัว แล้วก็เกิดเป็นลวดลายตาม แรงกระเพื่อมของตรงนี้อ่า ครับ
อืม
อ่า
เริ่มและเริ่มไหล
อ่าเอาเดี๋ยวพี่จะทำจนกว่า น้องจะ ชอบนะว่าเอาลายไหนดียังไงอ่าสีมันผสมกันถูกใจหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าพี่ว่าประมาณนี้น่าจะโอเคละ ก็คืออย่าให้สีมันไปปน
กันมากใช่ไหมคะ
กันจนกลายเป็นสีเดียวมันให้มันมีน้ำหนักหลายๆน้ำหนักเกิดขึ้นนะคะเวลาทำออกมาลายมันก็จะสวยออกมา
อืม อืม
มีเข้มมีอ่อนตาม ให้มันมีมีจุด จุดเด่นจุดรองอะไรอย่างนี้อ่าทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการ
จุ่ม
จุ่มแล้วก็ จุ่มแล้วก็ให้สีมันติดไว้ที่แก้ว
อ่า
อันนี้เนี่ยเราใช้วิธีเอาแก้วเนี่ยจุ่มลงไปใต้สีนะครับอ่ามาเดี๋ยวพี่
ช้อน
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอันต่อไปหนูลองทำดูนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค อ่ะอันนี้นะครับ มันมีสองวิธีนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจุ่มน้ำจุ่มลงไปใน
จุ่มลงไป
น้ำก่อนแล้วก็หยดสีหยดสีแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยสีก็จะติดขึ้นมาแต่อันนี้เราอ่าสร้างลวดลายก่อนอ่า
อืม ใส่สีก่อน
งั้นเราก็ต้องเราก็ต้อง อาจจะต้องใช้ภาชนะที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นิดนึงหรือเราต้องอาจจะต้อง
อืม
ตัดตรงนี้ให้มันมีช่องว่างของ
อืม
ของแก้วที่จะหย่อนลงไปได้นะ ฟรึบ
ที่พี่ฮู้ไม่ใส่สีเต็มเต็มถังก็เพราะว่าต้องเอาไว้จุ่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อืม
นี่เราก็เอาแก้ว หุ้มขึ้นมาอีกปรึ๊บ
อืม
มันก็จะเกิดลาย เป็นสีทองอันนี้พี่จุ่มน้ำนิดนึงเพื่อให้มันแนบขึ้น
อืม
นี่นี่เป็นหินอ่อนสีทอง ที่เห็นพองๆแบบนี้นะครับมันเป็นเพราะว่า มันจะมีน้ำขังอยู่ข้างใน ข้างในนี้อ่าแล้วก็ใช้วิธี
แล้วก็
จิ้มให้
มันแตกมัน
น้ำมันออกมาจากใต้ฟิลใต้ฟิล์มตัวนี้อ่าเรียกว่าขอเรียกว่าฟิล์มแล้วกัน
อ่า ค่ะ
เพราะเหมือนกับฟิล์มที่มันลอยบนผิวน้ำแล้วมันก็
อืม
ตรงนี้เข้าไป เป็นสีทองเหมือนติด ทอง พระพุทธรูปเลย <laughs> เป็นแผ่นๆเลยอ่า คล้ายๆกัน ตรงนี้ถ้าสมมติเรา อยากจะเพิ่มลวดลายอ่ะ เราอาจจะแบบ
อืมก็เกลี่ยๆมาได
อืมเอาแบบเกลี่ยๆมาได้ให้มันเกิดเป็นแบบอะไรอย่างนี้ให้มันดูแบบไม่ไม่แข็ง
้
เดี๋ยวลองดูลองดูก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นมันนูนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอน้ำมันแห้งออกไปนะครับมันก็จะ แนบแล้วก็ลาบไปกับตัวชิ้นงานเองไม่ต้องตกใจ อ่าเกลี่ยๆดู โอเคอ่าได้
อุ้ย
แล้วก็ตรงนี้ถ้ามันเลอะหรือว่าตรงไหนที่เราไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดเอาสีออกได้อ่าแต่ตอนนี้ขอให้
เหมือน อืม
สีมันติดเรียบไปกับชิ้นงานให้มัน ได้ก่อน โอเคคร่าวๆตอนนี้ เป็นลักษณะนี้ ก่อนเดี๋ยวเรา คว่ำเอาไว้แล้วรอสีมันแห้งเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันตอนแห้งจะเป็นยังไงเนาะจะเรียบร้อยสวยงามยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
อ่า
แล้วถ้าสมมติมันแห้งแล้วอะค่ะพี่ฮู
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งมันไม่โดนสีเลยอย่างเงี้ยแล้วเราจุ่มซ้ำได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวก็จะมาจุ่มซ้ำเพิ่มตรงนี้อีกทีหนึ่งได้ครับ
อืมก็คือทำแบบเดิมเลย อ่า
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะอันต่อไปเดี๋ยวพี่จะให้มุก
เป็นคนเลือกสีใช่ไหมคะ
เป็นคนเลือกสีแล้วก็ทำเลยหลังจากที่เรารู้เทคนิคกันแล้ว
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้พี่จะเอาแก้วใส่ในน้ำเอาไว้ก่อนเลยรอ
อ๋อก็คือทำให้ทุกคนดูเป็นสองวิธีเลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็น สี
นี่แก้วไว้อย่างนี้ก็ได้
สามสีนี้แล้วกัน มุกเลือกเป็น สามสีนี้ค่ะ
อ่าเป็นโทนพาสเทลนะครับ
ใช่ อยากลองดูว่าถ้าเป็นพาสเทลจะเป็นยังไง
หวานหวานสาวสาวสาวชอบอ้าว
ใช่
ลองใส่เลยแนะนำว่าให้ใส่เป็น แนะนำว่าอย่างนี้ใส่เป็น วงกลมหนึ่งชั้น อีกชั้นหนึ่งอีกสีหนึ่งชั้นหนึ่งอีกสีหนึ่งแล้วดึงขึ้นมาปุ๊บมันน่าจะเป็นเส้นเส้น
อืม ได้ค่ะ
อ่า ต้องลุ้นดูนะครับอันนี้เป็นแก้วที่มีชิ้นเดียวในโลกเพราะว่าให้ทำใหม่อีกชิ้นก็ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่มีทางไม่มีทางเหมือนเดิมเลยอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ารอก่อนนะคะช้าๆอ่าค่อยๆลงช้าๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
เอาพอก่อนพอก่อนสีกระจายตัวไปเยอะ ได้อยู่ค่ะอ่านี่
อืม แล้วพอเราลงสีที่สองคือต้องออกจากกรอบชมพูไหมคะ
ก็ทับได้เลยทับชมพูได้ทับชมพูได้
อ๋อทับได้เลย โอเคค่ะ
เอาสีที่มันตัดชมพูโอเคสีเขียวได้พยายามให้สีที่มาอยู่ข้างกันน่ะเป็นสีที่มันตัดกันนิดนึงเวลา
อืม
ทำมันจะได้ดูเห็นความแตกต่างเนาะของชั้นสีอ่า
ได้ค่ะ
รีบลงเลยค่ะ มีเทคนิคเหมือนกันนิดนึงก็คือ โอ้โหสีสวยสีสวยโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม้ลายสวยทีเดียว
โอ
อืมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนเนี้ย
<laughs> แล้วต้องรีบนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเอ่อสีมันเริ่มแห้งตัวแห้งคือสีที่มันอยู่ผิวเนี่ยถ้ามันโดนอากาศเย็นเนี่ยมันจะรีบมันจะมันจะแห้งเร็วแล้วมันก็จะจะไม่เกิดการผสมตัวแบบนี้แล้วอืมเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำเวลาหน่อยโอเค
อืม
มือมันลื่นเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่แกะให้
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เอาโอเคได้แล้ว
แข็ง
ใส่ถุงมือเรามันเลยลื่นอ่ะ เร็วเร็วเร็วกำลังสวยกำลังสวย
สุดท้ายแล้วนะคะ สีที่สาม
โอเค
อืม
อ้าวน่าจะพอแล้วครับ
โอเค
อันนี้พี่ว่าไม่ต้องมันสวยอยู่แล้วมันมีการตัดสีอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้ไม้ไปยุ่งมันมากก็ได้ ต่อมานะครับเดี๋ยวจะดึงสีขึ้นมานะครับพี่ดึงให้ละกัน
ได้ค่ะ
ตอนดึงเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูนิดนึงว่าให้แก้วมันสัมผัสกับสีให้มากที่สุดนะเอียงแก้วซ้ายเอียงแก้วขวา
อ่า
เอาแก้วเข้าไปใกล้ๆมันฟืบ
อืม
ฟืบสวยไหมสวยไหมโอ้สวยจังเลยตรงเนี้ยสวยสวยสวยมากอืม
สวยสวยสวย
ไม่ธรรมดาแล้วสีมันก็ค่อยๆยังไม่แห้งตัวมันค่อยๆไหลลงมา
อุ้ย
ไหลลงมาด้วยไหลลงมาไหลลงมานะ เกิดเป็นลวดลายโอ้สวยสวยสวย
ว้าว ดูน่ารักเหมาะกับผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบเรามากเลยค่ะ
อื มจ้า อ้าวโอเคเดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะครับ
ให้ตากเนาะ
เอาไปตากไว้ก่อนฟึบ
อู้
อืม หวานหวานทีเดียว
ใช
สียังเหลือนิดหน่อยนะเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สีตัวที่เป็นลายตรงเนี้ยสร้างอีกลวดลายได้นะมา
่
แล้วก็ใช้อันนี้จุ่มเข้าไป
อืม
แล้วก็เอาแก้วค่อยๆไปไล่ตัวสีออกมา
เฮ้ย
ฟืบ
อันนี้
ฟืบ ฟืบ ฟืบ
โอ้
ว้าวเป็นท้องฟ้า
สวยงามมากค่ะ
นี่
ต้องเอาไม้มาจิ้มจิ้ม ที่มันพองๆหน่อยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะมาช่วยกันมา ชุบ นี่ก็คือเก่งละเก่งละต่อไปทำ สบายแล้ว
ใช่ ต่อไปไม่ต้องซื้ออะไรเข้าบ้านแล้วค่ะ ก็ทำทุกอย่างเองเลย
ทำเองได้นะครับแล้วก็ มีข้อแนะนำนิดนึงละกันเนาะสำหรับการใช้สีตัวนี้เนาะเนื่องจากเป็นสีที่มี ส่วนผสมของทินเนอร์เนาะเวลาเราทำเนี่ยสังเกตมันจะมีกลิ่นของทินเนอร์ตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำในห้องที่เป็นห้องแอร์ห้องที่มันไม่มีหน้าต่างไม่มีอากาศที่ระบายเนี่ยเราก็จะแบบว่า
ใช่
มึนหัวได้เพราะว่า เราดมทินเนอร์เยอะไปก็ควรจะทำในห้องที่อากาศถ่ายเทนะครับหรือเปิดพัดลมเป่าให้ให้กลิ่นเนี่ยออกไปทางอื่นนะครับถ้าเกิดผู้ปกครองดูน้องๆทำอยู่ก็จะช่วยแนะนำหรือว่าน้องๆก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับผม อ่า
โอเคเราก็รอตากนะคะ
รอตากให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ได้เลย
ปึ๊บ อ่า อ่าตอนนี้นะครับมุกดูซิมันแห้งหรือยังเนี่ยมาช่วยจับหน่อยซิ
มันเริ่มแห้งแล้วนะคะ
พี่ว่าน่าจะแห้งแล้วนะเพราะว่าเราวางไว้ในห้องแอร์แล้วก็
อ่าเริ่มแห้งแล้ว
อากาศมัน โอเคนะลองแตะดูถ้าสีไม่หลุดออกมาติดมือแล้วก็ไม่มีน้ำ หยดๆออกมาก็ถือโอเคนี่ถือว่าโอเคแล้วอ่า
ค่ะ อันนี้ถือว่าโอเคแล้ว
ใบหนึ่งก็โอเคไหมใบนี้ก็โอเคแล้ว นี่ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการเก็บรายละเอียดของชิ้นงานที่เราบอกไว้ก็คือเราจะใช้
อืม สำลีน้ำยาล้างเล็บ
ใช่น้ำยาล้างเล็บนะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้นะครับก็คือเราจะทำความสะอาดตรงส่วนของปากแก้วแล้วก็ภายในข้างในแก้วที่สีมันเข้าไปเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะเช็ดออกให้หมดเลยเพราะว่าถ้าเราจะใส่น้ำดื่ม ต่างๆเนี่ยก็ควรต้องปลอดภัยตรงนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องเผื่อไปถึงตัวขอบปากแก้วนิดนึงด้วย อ่าตัวด้านด้านบนเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราปากไปโดนเนาะ สีอาจจะ ติดได้ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงตัวสีตัวนี้มันเป็นสี ทำละลายในตัวทินเนอร์เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำอะไรในน้ำมันสามารถที่จะเอาแก้วตรงนี้ไปล้างทำความสะอาด
ค่ะ
ตามปกติได้เลยนะครับแต่ว่าแค่อย่าเอาขนาดเอาสกอตไบรท์หรืออะไรตั้งใจขาดจนมันหลุดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้แล้วก็
อื ม
วิธีที่จะให้สีมันหลุดได้แน่นอนเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้แหละครับตัว น้ำยา
ใช่
ทาล้างเล็บ
ก็คือเช็ดออกง่ายเหมือนที่เวลาเราเช็ดเล็บปกติเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็แต่งดูตรงไหนลายที่เราต้องการเก็บไว้ไม่เก็บไว้นะครับอ่า ก็คือเน้นไปที่ตัวปากแก้วแล้วก็ข้างใน แล้วก็ตรงที่มันเลอะเลอะอ่า
อืม
แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยถ้าเกิดมุกอยากให้มันเอ่อลวดลายมันเอ่อมีความเป็นแบบดูเป็นลายหินอ่อนแบบ ไม่ตั้งใจมากแล้วก็อย่างตัวเนี้ยเราใช้น้ำยาล้างเล็บ นะแล้วก็ลูบค่อยๆลูบให้อ่อืนๆเข้าไป
อ ม
มันจะได้ไม่เป็นแบบเส้นตรงมันก็จะกลายเป็นแบบ เป็น เป็นธรรมชาติ กินกินเข้าไปอ่าฟิวฟิวฟิวนี่อ่าโอ้โหนี่นี่นี่อ่ะอ่ะลองทำดู ค่อยๆแตะแตะแตะ
ได้ค่ะ
สีมันก็จะ เป็นธรรมชาติเอาไม่ใช่ไม่ต้องจิ้มข้างในหนู
อืม
เราเราทำจากตรงนี้แล้วก็ไล่เข้าไปข้างนี้ให้ตรงนี้มันสีตรงนี้มันหมดไปแน่นอนแต่ว่าพอตรงนี้มันค่อยๆจางลงจางลงหรือว่าหลุดฟิล์มจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆ
อืม อืม
ตามธรรมชาติของมันอ่า
เริ่ม
ตรงนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยได้
แล้วถ้าเราอยากเพิ่มสีอย่างเงี้ยค่ะเราใช้อันนี้
เดี๋ยวสีมันจะหลุด อ่าใช่
มาวาดวาดละเลงละเลงได้ไหมคะ
ได้นะได้นะ ตัวนี้ตัวนี้ของมุกมันมีมันมี
เป็นสี ฟ้า
สีชมพูมันน้อยมากเลยเนาะการที่มันมีสีชมพูโผล่ออกมาเงี้ยมันดูน่าสนใจดีมันดูแบบ
ใช่
มีลูกเล่นอ่ามีความน่าสนใจเดี๋ยวเราจะหยดสีชมพูลงไปตามช่องว่างที่เป็นสีขาวอยู่แล้วสีมันจะไหลไปตามช่องว่างเอง เออนี่แหละแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไป
อืม
ไหลไปตามธรรมชาติ
ก็เป็นเทคนิคเล็กๆจากพี่เต้าหู้นะคะ
ใช่ครับอ่า เป็นเรื่องของศิลปะแล้วก็ลักษณะของการทำลายหินอ่อนแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดจะใช้หลายสีนะครับแนะนำว่าอืม ผมพี่เต้าหู้ว่าน่าจะมีสักสามสีหรือสี่สีก็พอ
อืม
ถ้าเราใส่สีเยอะมากๆบางทีการที่สีมันเยอะมากไปมันทำให้เอ่อไม่เกิดความกลมกลืนกันของของคู่สีอย่างตัวเนี้ยของของอ่ามุกทำได้ดีก็คือมันจะมีสีฟ้าสีเขียวสีชมพู
อ่า
อ่าน้ำหนักของสีตัวเนี้ยมันก็จะมีค่าสีที่มันให้ความรู้สึกหนักแน่นที่ต่างกันสีสีฟ้าเนี่ยมันดู เป็นไงมันดู เข้ม เป็นน้ำหนักที่เข้ม
อืม
รองมาก็คือสีเขียวแล้วก็เป็นสีชมพูพอมีสามน้ำหนักเนี้ยผสมผสานกันมันก็ทำให้มันดูมีน้ำหนักแล้วก็ดูงานมันดูน่าสนใจขึ้นอ่าดูน่าสนใจอ่ะอย่างตัวนี้
ใช่ อ่อนๆค่ะ
ก็โอเคครับเป็นไอเดียง่ายๆเนาะที่ไปลองทำดู
ใช่ค่ะ
มุกว่ายังไงบ้าง
มุกว่ามันง่ายมากเลยค่ะกับการที่ใช้แค่น้ำยาทาเล็บน้ำยาล้างเล็บแล้วก็น้ำเปล่าของใช้ในบ้านเราปกติเลย
ใช่ใช่
เอามาทำได้แล้วแบบว่าแก้วมันดูน่าเบื่อใช่ไหมคะแบบว่าจากเดิมๆแก้วเซรามิกปกติแต่ว่าเราก็เอามาออกแบบใหม่ใส่ความคิดสร้างสรรค์เราลงไปทำให้แก้วมันดูมีความน่าสนใจมากขึ้น
ใช่ เป็นแก้วใบเดียวในโลกที่เรามีใบเดียว
ใช่ ใช
ทำได้ครั้งเดียวด้วยใช่ไหม
่ ใช่ นอกจากทำแบบว่าเป็นของตัวเองแล้วเรายังทำเป็นของขวัญให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ใช่ถือว่าเราแบบประหยัดงบไปได้เยอะเลยค่ะ
เป็นการใช้น้ำยาทาเล็บที่ มุกว่ามุกใช้เหลือเยอะแยะมากมายเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวน้ำยาทาเล็บตัวที่เป็นสีใสๆเนี่ยยังมีวิธีใช้ประโยชน์กับมันได้อีกหลายวิธีเลย
มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวไปดูกันครับหนึ่งเลยอันนี้ก็คือ
ถุงน่องค่ะ
อ่าของมุกปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของหนูละ
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นถุงน่องที่มีการขาดตรงเข่าหรือตรงขาเนี่ยส่วนส่วนมากผู้หญิงจะมีปัญหาตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็ขาดแล้วก็จะทิ้งไปเลย
ใช่
เพราะว่ามันน่าจะมันจะรันมันจะขาดยาวไปเรื่อยทีนี้เราสามารถใช้เจ้านี่ครับผมน้ำยาทาเล็บของเราแบบใส
ใช่ ป้ายไปเลยใช่ไหมคะ
แต้มลงไปที่รันตัวน้ำยาทาเล็บตัวที่เป็นสีใสๆเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวประสานตัวประสานตัวถุงน่องนะครับด้วยความที่มันเป็นลักษณะของทินเนอร์นะมันก็จะแบบกัดถุงน่องที่มันมีเป็นความเป็นใยสังเคราะห์เป็นเนี่ยมันก็จะค่อยๆหดตัวแล้วก็เหมือนกับหยุดการขาด
อืม
การรันของมันออกไปได้นี่ก็คือความมหัศจรรย์ของน้ำยาทาเล็บนะครับที่ทำตรงนี้ได้อะเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนให้แห้ง
คือส่วนมากผู้หญิงเนี่ยค่ะพอใส่ถุงน่องเสร็จพอขาดนิดนึงมันขาดยาวเลยค่ะคืออันนี้มันก็คือช่วยหยุดได้เนาะ
หยุดได้นิดนึงอ่า
ใช่แล้วก็สามารถใช้ได้ต่อไม่ต้องทิ้งอีกต่อไปค่ะ
ใช่แล้วครับผมไอเดียที่หนึ่งผ่านไปแล้วไอเดียที่สอง
ที่สองคือ
กระดุมใช่ตรงนี้คือกระดุมเสื้อหรือกระดุมต่างๆเนี่ยเรามักจะเจอปัญหาว่าตัวด้ายที่เขาผูกตัวกระดุมมาเนี่ยมันเริ่มแบบจะหลุดจะหลุดแล้วเพราะว่าเราอาจจะอ้วนขึ้น
ปลี
<laughs> มันปริเกิดการปริขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะช่วยประทังตัวกระดุมเอาไว้ไม่ให้มัน
หลุดใช่ไหมคะ
หลุดกระเด็นออกมาโดยการใช้น้ำยาทาเล็บเนี่ยครับแต้มลงไปที่ตรงกลางของ
อืม
กระดุม มันจะเหมือนเป็นกาวประสานให้ตัวด้ายตัวนี้ยึดติดอยู่แล้วไม่ไม่หลุดออกมาอ่าอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ใช้งานแบบชั่วคราวแทนที่จะต้องไปหาเข็มด้ายมาเย็บเนาะไป
ใช่ ก็ง่ายสะดวกกว่ากันเยอะเลยค่ะต่อไป
ถามใช่ ต่อไปนะครับนี่หลายคนมีปัญหาเลยเรื่องแว่น มันแบบว่าขามันโยกแล้วก็ แบบว่าห้อยไปห้อยมา
อืม
ไม่ไม่แน่นใช่ไหมครับ ที่มันไม่แน่นเพราะว่า ตัวข้อต่อตัวนี้มันค่อนข้างหลวมแล้วก็ตัวน็อตที่มันยึดอยู่เนี่ยมัน
อืม
ไม่ค่อยแน่นแล้ว
อืม
เราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยเพิ่มความแน่นหนา ของตัว ขาแว่นของเราได้ แต้มเข้าไปที่ตัวน็อตของเรา มันจะเข้าไป เกาะนิดนึงเพื่อตัวนี้ช่วยให้น็อตมัน
อื ม
ไม่เคลื่อนตัว แล้วก็ไม่ไม่หลุดออกมาง่าย
ค่ะ
มันก็จะแน่นขึ้นส่วนตัว ข้อต่อข้างในเนี่ยครับเราก็ใช้กาวใช้นี่แหละแทนกาวทาเข้าไป
อืม
แล้วก็ ขยับดูมันจะไปเพิ่มความหนาของตัว ช่องว่างข้างในทำให้มันฝืดขึ้นอ่าทีนี้แว่นของคุณก็กลับมา
ปกติ
ฟิตเหมือนเดิมจากที่แบ่บว่าทิ้งมาแล้วก็ขาห้อยเอว
ใช
อย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับเป็นไอเดียที่สามแล้วอืม
<laughs> ใช่ต่อไปเป็นไอเดียที่สี่
ไอเดียที่สี่นะคะ
เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ค่อนข้างเหมาะกับน้องมากเลยสนเข็ม
อ่ามุกรู้แล้วค่ะว่ามันทำอะไรได้
ทำอะไรคะอ่ะ
เพราะว่าปัญหาการอาสอดด้ายเข้ารูเข็มเนี่ยค่ะมีปัญหาเดียวที่ทุกคนต้องเจอแน่ๆก็คือ การสอดเข้าไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าปลายตรงด้ายตรงเนี้ยค่ะมันจะบาน
มันไม่มันอ่อนไม่แข็ง
ใช่ใช่แล้วมันก็มีเศษเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราใช้น้ำยาล้างเล็บสีใสทาไปตรงปลายๆเนี่ยมันจะทำให้เราสอดได้ง่ายมากขึ้นค่ะเดี๋ยวลองดู
ลองดูครับ เดี๋ยวนะเพิ่มอีกนิดนึง แต่อาจจะต้องรอให้มันแห้งนิดนึง ถ้าเกิดจิ้มเข้าไปตอนที่มันยังไม่แห้งนี่มันก็จะติดอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวพี่ดูให้นิดนึงเราอาจจะต้องเอามือจับจับให้มันแห้งเร็วขึ้นแต่มันจะแข็งมันจะ
อืม
อยู่ตัวมากขึ้นมันคล้ายๆกับเราใช้น้ำลายแหละ ใช่ไหมถ้าเดี๋ยวเราใช้น้ำลายแตะเพื่อให้มัน
ใช่ค่ะ
ทรงรูปคงรูปอยู่ได้ อ่าอืม อืมสายตาสั้นปะเนี่ย
อืม
อืม มาลองดูลองดูลองดู อื
อ่า
ม โอ้ย
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ยอด
สุดยอด
เป็นแม่สีเรือนนะเนี่ย
อ่ะต่อไปเลยค่ะพี่ฮู้
ต่อไปเลยสุดท้ายแล้วสาวๆเหมือนกัน ก็คือ พวกต่างหูเครื่องประดับของสุภาพสตรีหรือผู้ชายก็ตามนะที่เป็นโลหะที่เป็นเงินเป็นทองเหลืองทองแดงนะครับมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้เวลา
ต่างหู
เวลามันโดนอากาศเนาะมันเกิดการออกซิไดซ์ อืม เวลามันเจออากาศนะครับ มันจะเกิดการออกซิเดชันเกิดขึ้น ทำให้สีเป็นยังไง เคยเจอไหม เคยเป็นไหม
สีมันถลอกเหรอคะ
สีมันจะหม่นหม่นหรือบางทีมันจะเกิดเป็นเขียวๆขึ้นมา
สีมันเป็นยังไงอืม อ่าอันนี้เค่ยเคยเจอ
อาเจอไหม เคยเจอไหม นั่นแหละคือปัญหาของการที่อากาศมันไปสัมผัสตัวโลหะของเรา
อ๋อ
ทีนี้เจ้าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ ในการทาเคลือบ นะครับ เคลือบลงไปบน ตอนซื้อใหม่ๆนะ เรารีบ ทาไว้ก่อนเลย
อ๋อ
มันก็จะไม่ไปสัมผัสอากาศ ทีนี้ สีมันก็ ไม่เปลี่ยน อ่า อย่างตัวทองเหลือง
ก็จะสวยเหมือนเดิม
ทองแดงก็ตามจะช่วยได้ ทั้งหมดเลย อ่า เป็นไงบ้างไอเดีย
อืมแต่ละไอเดียนี่คือเจ๋งสุดๆเลยค่ะ
ห้า อย่างนี้ ครับผม
และนี่ก็คือประโยชน์ลับดีๆที่ซ่อนไว้ของน้ำยาทาเล็บสีใสนะคะ คือทุกคนต้องมีติดบ้านไว้จริงๆ
ใช่แล้ว
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ สำหรับคนที่รักงาน DIY นะคะ ถ้าอยากติดตามเรื่องราวไอเดียเจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนได้ในรายการ
ได้ครับ
DIY Club ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่นี่นี่
สวยมากอันเนี้ย
ลายนี้สวยลายนี้สวย
ใช่
นี่ก็สวย
อันนี้จริงๆอยากเติมสีนิดนึง
อืมอืมอืมูอืม
สีชมพ จาง
โอเคเนี่ย ฝีมือไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้
ๆใช่ เก็บไปปักที่บ้านดีกว่า
โอเค นี่ฮะ เข้าชุดเลยนะ เวลาจัดชุด จัดชุดเป็นชุดอาหารแล้วก็ไล่สีเป็นโทนเดียวกันมันฟึบ
สียาทาเล็บ เยอะมากเลยค่ะ ชอบชอบ
ไอเดียนี้ทำได้หลากหลายมากๆเลย
ใช่ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับน้ำยาล้างเล็บล้ำ <laughs> ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับน้ำยาล้างเล็บเนี่ย